สวัสดีครับตอนนี้อยู่ใน ช่วง มีประกับผมนะครับ และนี่ก็คือ map ของฟรีใน Roblox นะครับ ผมจะมาลองดูนะครับว่ามันฟรีจริงหรือเปล่านะครับ ก็หาไปเลยครับ นี่ก็ดูเลยครับ Build It Play Event Code นี่คนดูโค้ดนะครับ โค้ดก็คือ Fake Artist นะครับ อันเนี้ย Board Work อันนี้ Grammar เดี๋ยวผมเอาไปดูใหม่นะครับเผื่อใครไม่ได้ดูนะครับ เคยดูเสร็จแล้วใช่ไหมครับเอาต่อไปนะครับ นี่ก็คือแมปนะครับ Tinker Boom เปอร์ติกวิสานะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนทรงผมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกใช่ไหมโอ้ยประเทศไทย อันนี้ก็เป็นเวียดนาม นี่อะไร อันนี้น่าจะเป็นเกาหลีเหนือ อันนี้จีน ประเทศไทยรูปแบบที่สองไม่ใช่ สหรัฐอเมริกา บราซิล ไม่มีอะไรละ นี่คืออะไร Broccoli Award Event โอ้ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่ามันหน้าตาคุ้นๆปะ ผมว่ามันแบบคุ้นๆปะท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมคุ้นปะอ้าว โอเคนะครับ นี่เป็นอะไร Wonder Woman 1984 นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็น่าสงสัยเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับสุดเลี้ยงอะไรตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีแว่นตาเท่ๆนะครับ นี่ก็เหมือนมีผ้าปิดตาแบบ VR นะครับ ก็ตัวนี้ก็นี่คืออะไรนะตัวนี้ก็เหมือนเป็นเอ้ยทรงผมอ๋อเสื้อ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีให้เราซื้ออยู่ปะ เขาจะมีให้เราซื้ออยู่แหละครับ เรามาดูตัวนี้ดิโอ้ผมซื้อไปแล้วนะครับ เพียบเลยท่านผู้ชมตรงเนี้ย โอเคนะครับ ผมมีกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นป้ายนี้นะครับ อยู่ตรงเนี้ย ผมจะแจก มันเรียกว่าอะไรนะ Robux 5 Robux นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ดูให้หมดนะครับว่าตรงไหนมีนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อนนะครับ โอเคครับก็หาเลยครับจะได้5 Robux กันนะครับ ที่ผมไม่ให้หรอกครับจริงๆผมก็แค่ให้มันสนุกเดี๋ยว Bee Swarm Simulator ซึ่งนี้นี่คืออะไรเอามาจาก Roblox High School ว้าว ไม่มีอะไร เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้คือ promo code ใช่ไหม ดูโค้ดนะครับท่านผู้ชม ผมเคยใส่นี้นะครับผมมีอยู่แล้ว
มีเหรอป้าจะมีได้ยังไงเนี่ยบอสบอกว่า ไม่ได้เขียนเล่นอะไร ไม่ได้เขียนเลยอยู่ๆก็ลบหมดไป มันเป็นไปได้ไง โน้ตก็บอกว่า มีมันจะไม่มีถึงไม่ได้ชาร์จแต่ทิ้งไว้เฉยๆมันก็หายไป
นะครับนี่คือแบบอเมซอนเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้เป็นนาจาสำหรับลูกนาจาตัวน้อยด้วยนะครับผม กดไลค์ให้เป็นนาจากดไลค์เพื่อเดี๋ยว อันนี้กิจกรรมแวนใช่ไหมที่มันมีแบบให้รับของนะมันท่านผู้ชม มันก็จะมีให้เข้าไปอยู่นะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ครับสำหรับนี้ช่วงมีปะล่ะต้องขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ